8 โมงเช้านะครับ การจราจรที่ เชิงสะพานเอกาทศรถ พิษณุโลกบ้านเรา เจ้าหน้าที่ก็เหนื่อยหน่อยนะครับงานนี้ นี่มารอข้ามถนนนะครับ เพราะว่า ทางเดินใต้สะพานข้ามไม่ได้น้ำท่วมอยู่นะครับ จุดนี้ต้องใช้เจ้าหน้าที่ 2-3 คนเลยนะครับ ต้องประสานดูรถกับ ไฟเขียวไฟแดงฝั่งนู้นด้วย